เยี่ยมชมห้องประมูลและเปิดขั้นตอนการประมูลคลื่น สามจี ตำรวจยังออกหมายจับข้อหาฆ่าคนตายกับพันตำรวจเอกนายแพทย์สุพัฒน์เลาหะวัฒนะไม่ได้สกายรีพอร์ตพบวาฬบลูด้าฝูงใหญ่ในอ่าวไทยห่างฝั่งสมุทรสาคร ห้า กิโลเมตร สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เวลาข่าวของท่านกับข่าวสามมิติวันนี้พฤหัสบดีที่ 11 ตุลาคมนะครับ คืนนี้เราเริ่มด้วยการไต่สวนฉุกเฉินกรณีมีผู้ร้องคัดค้านการประมูล สามจี ที่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีคำสั่งออกมานะครับ วันนี้ศาลปกครองกลางนัดไต่สวนฉุกเฉินเพื่อพิจารณาคำร้องของนายอนุภาพธีรลาภนักวิชาการอิสระด้านโทรคมนาคมที่ยื่นฟ้องกสทช.ระงับการประมูลใบอนุญาตโครงการโทรศัพท์เคลื่อนที่ สามจี บนคลื่นความถี่ สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ โดยระบุว่ากฎเกณฑ์การจัดสรรคลื่นความถี่ของกสทช.ยังไม่เป็นธรรมไม่ได้คำนึงถึงประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนในระดับชาติและระดับท้องถิ่นเนื่องจากไม่กำหนดเงื่อนไขให้บริการถึงพื้นที่และระยะเวลาให้ครอบคลุมทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งไม่ได้กำหนดคุณภาพมาตรฐานบริการรวมถึงอัตราค่าบริการขั้นสูงที่ผู้ให้บริการจะเรียกเก็บ ขณะที่นายสุทธิพลทวีชัยการกรรมการกสทช.ในฐานะผู้คัดค้านคำร้องชี้แจงต่อศาลถึงความจำเป็นในการเปิดประมูลใบอนุญาตในวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้ว่ามีความโปร่งใสทุกขั้นตอนหากชะลอหรือยกเลิกการประมูลอาจจะส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจเพราะจากการระงับการประมูลเมื่อสองปีที่ผ่านมาทำให้เกิดความเสียหายต่อเศรษฐกิจสูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทและหากการประมูลครั้งนี้ล้มอีกก็จะทำให้เสียหายกว่าแสนล้านบาทเพราะต้องใช้เวลามากกว่าหนึ่งปีในการปรับหลักเกณฑ์ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาหลังจากศาลปกครองได้พิเคราะห์จากคำเบิกความของคู่ความแล้วเตรียมนำข้อมูลดังกล่าวนี้ให้องค์คณะตุลาการพิจารณาอีกครั้งหนึ่งโดยศาลจะส่งคำสั่งถึงคู่ความโดยตรง ในวันนี้กสทช.ได้เปิดให้สื่อมวลชนเข้าเยี่ยมชมและตรวจสอบห้องและอุปกรณ์ต่างๆที่จะใช้จริงในวันประมูล สามจี นะครับในวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้คุณปานระพีระวิพันธ์ผู้สื่อข่าวของเราจะพาไปดูห้องที่จะใช้ในการประมูลรวมถึงวิธีการประมูลคลื่นความถี่ สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะครับที่มีการออกแบบวิธีการประมูลคลื่นความถี่ซึ่งถ้าประสบความสำเร็จก็จะเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่เปลี่ยนจากระบบสัมปทานคลื่นเข้าสู่การประมูลคลื่นความถี่
การประมูล สามจี คลื่นความถี่ สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ ในวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้ จะใช้ซอฟต์แวร์ที่ออกแบบโดยบริษัทที่ปรึกษาที่มีความชำนาญในการประมูลคลื่นความถี่ในระดับสากล ซึ่งจะแบ่งคลื่นในย่านความถี่ สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ ออกเป็น เก้า ชุด ชุดละ ห้า เมกะเฮิรตซ์ แต่ละรายมีสิทธิ์ยื่นประมูลได้สูงสุดไม่เกิน สาม ชุด หรือรวม สิบห้า เมกะเฮิรตซ์ ราคาตั้งต้น สี่พันห้าร้อย ล้านบาทต่อ หนึ่ง ชุด ซึ่งคลื่นที่นำมาประมูลนี้แบ่งออกเป็น เก้า ช่วง โดยคลื่นในแต่ละช่วงจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันดังนั้นสิ่งที่ผู้เข้าร่วมประมูลจะต้องแข่งขันกัน ก็คือให้ได้ช่วงคลื่นความถี่ที่เหมาะสมกับการลงทุนของแต่ละบริษัทที่สุด และมีสัญญาณรบกวนน้อยที่สุด เพราะสัญญาณรบกวนก็จะมีผลต่อการลงทุนด้วย วิธีการประมูลจะแบ่งเป็น stage ที่หนึ่ง ผู้เข้าประมูลจะแข่งกันเสนอราคาเพื่อเลือกจำนวนสล็อต โดยบริษัทใดที่เสนอเงินประมูลรวมเมื่อจบขั้นตอนนี้มากที่สุด ก็จะมีสิทธิ์ในการได้เลือกช่วงคลื่นที่ตนเองต้องการก่อนใน stage ต่อไป และผู้ที่ประมูลจำนวนเงินรวมลดหลั่นลงมา ก็จะเป็นรายต่อไปที่จะสามารถเลือกช่วงคลื่นที่ตนต้องการจากส่วนที่เหลืออยู่ ซึ่งเป็นที่ยืนยันแล้วว่าจะมี สาม บริษัทเข้าร่วมประมูล คือบริษัท Advanced Wireless Network บริษัท ดี แท็ก Network จำกัด และบริษัท Real Future จำกัด กับคำถามที่ว่าการฮั้วประมูลนั้นจะเกิดขึ้นหรือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเหลือเพียงแค่ สาม บริษัทที่เข้าแข่งขัน พันเอกดอกเตอร์เศรษฐพงษ์มลิสุวรรณมองว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
ถ้าเกิดเราไม่แบ่งเป็นสล็อตเก้าสล็อตเนี่ยอาจจะง่ายในการฮั้ว แต่พอแบ่งเป็นเก้าเนี่ยมันเหมือนนัดบอร์ด มัน random ที่จะเลือกสล็อต ถ้าหากจะนัดกันก็ว่าลำบากมาก เพราะอะไร ถ้าหากนัดกันแล้วพฤติกรรมมันส่อ มันจะไปเข้ากับความผิดอาญาพรบการเสนอราคาต่อหน่วยงานภาครัฐปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นี่มันอันตรายมาก มันเป็นคดีอาญา ซึ่งจะทำให้โอเปอเรเตอร์อาจจะไม่ได้รับใบอนุญาตไปอีกหลายปี หรืออาจจะไม่ได้รับอีกเลย โทษหนัก
และสำหรับราคาเริ่มต้นประมูล สี่พันห้าร้อย ล้านบาทในแต่ละสล็อต เป็นราคาที่ทางคณะกรรมการได้พิจารณาจากเคสต่างๆที่เคยเกิดขึ้นในประเทศอื่นมาแล้ว ประกอบกับได้ให้นักวิจัยจากคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ค้นคว้าวิจัยมูลค่าคลื่นที่เหมาะสม
คณะกรรมการพิจารณาเนี่ยไม่ได้พิจารณาเรื่องของรายได้ของรัฐอย่างเดียว เนื่องจากว่าการพิจารณาเนี่ยต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศ ซึ่งคำว่าผลประโยชน์ของประเทศนั้นเนี่ยต้องคำนึงถึงผู้บริโภคด้วย ประโยชน์จากอะไร ประโยชน์จากการได้ใช้บริการที่มีคุณภาพ ประโยชน์จากการที่ได้ใช้บริการที่มีราคาเหมาะสมเป็นธรรม ถ้าเรากำหนดราคาไว้สูงเกินไป ภาระก็จะไปตกไปที่ผู้บริโภค ถ้าผู้ประกอบการต้องเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าคลื่นความถี่มาก เงินที่จะเอาไปใช้ในการปรับปรุงสร้างโครงข่ายที่ให้ครอบคลุมก็อาจจะเป็นเวลาที่ช้า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องหาจุดสมดุล
สำหรับห้องที่จะใช้ในการประมูลนั้น ผู้เข้าร่วมประมูลจะสามารถนำเพียงเครื่องใช้ส่วนตัว ยารักษาโรค แผ่นบันทึกข้อมูลไม่เกิน ห้า แผ่น และเอกสารตามความจำเป็นเข้าได้เท่านั้น และไม่สามารถติดต่อกับผู้คนภายนอกได้ บริเวณเส้นทางที่อนุญาตให้ผู้เข้าประมูลเดินผ่าน ก็จะมีกล้องวงจรปิดติดเอาไว้ ถ่ายทอดภาพไปยังห้อง Security เพื่อตรวจสอบว่าไม่มีการติดต่อสื่อสารกับคนภายนอกแน่นอน นี่ก็คือบริเวณหน้าห้องประมูลนะคะ ซึ่งในวันที่ประมูลเนี่ยเจ้าหน้าที่ของกสทช.ก็จะมาทำงานกันตามปกติ ส่วนผู้ที่เข้าประมูลก็ประมูลกันไปอยู่ภายในห้องนี้ ซึ่งเมื่อเข้าไปในห้องนี้แล้วนะคะ การที่จะออกมา เช่นมาเข้าห้องน้ำก็จะมีเจ้าหน้าที่เป็นคนพาไปแล้วก็พากลับมาส่ง ส่วนอาหารการกินต่างๆ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นำเข้าไปเสิร์ฟถึงในห้องประมูลค่ะและนี่ก็คือคอมพิวเตอร์ที่ตั้งเอาไว้สำหรับให้เคาะการประมูลค่ะ ซึ่งสองเครื่องนี้จะเชื่อมต่ออยู่กับเซิร์ฟเวอร์ที่ควบคุมการประมูลนะคะ ส่วนอีกสองเครื่องมีไว้ให้เป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเตรียมไว้ให้สำหรับใช้เปิดเอกสารหรือว่าใช้ช่วยในการคำนวณเพื่อการวางแผน การประมูลที่จะเกิดขึ้นนี้ ถ้าหากประสบความสำเร็จจะถือเป็นจุดเปลี่ยนของประเทศไทยที่จะเปลี่ยนจากระบบสัมปทานคลื่นมาสู่ระบบการประมูลคลื่นความถี่อันเป็นสมบัติของชาติเป็นครั้งแรก สมกฤตเปรมสุขสวัสดิ์ถ่ายภาพ ปานระพีรพิพันธ์รายงาน
พักสักครู่กลับมาช่วงหน้าเรามาดูความพยายามของเจ้าหน้าที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ความความเข้าใจต่อเนื่องนะครับเรื่องเปิดขายของในวันศุกร์และมาดูความเคลื่อนไหวของคดีพันตำรวจเอกนายแพทย์สุพัฒน์เลาหะวัฒนะในวันนี้ครับ จนถึงขณะนี้ตำรวจภูธรภาคเจ็ดก็ยังไม่สามารถขออนุมัติหมายจับพันตำรวจเอกนายแพทย์สุพัฒน์เลาหะวัฒนะได้นะครับแม้ว่าจะได้ผลตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วตั้งแต่เมื่อวาน โดยตำรวจระบุว่าอยู่ระหว่างตรวจสำนวนให้รัดกุมส่วนการค้นหาร่างของสองสามีภรรยาก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับตำรวจก็ใช้วิธีเก็บตัวอย่างดินจากจุดสุดท้ายก่อนที่ทั้งสองจะหายไปเพื่อเปรียบเทียบกับดินที่พบในล้อรถของผู้สูญหาย ติดตามจากรายงานนี้ครับ
ถนนสาธารณะขั้นระหว่างที่ดินครอบครัวเกิดทรัพย์กับไร่พันตำรวจเอกนายแพทย์สุพัฒน์เลาหะวัฒนะที่บ้านวังเข้าสารเป็นจุดที่พยานให้การว่านายสามารถและนางอรสานำรถมาจอดที่นี่เมื่อ สิบสาม มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสอง เพื่อผ่าไม้ขนุนจากไร่ตัวเองที่อยู่ติดกัน และเป็นจุดสุดท้ายที่พยานเห็นทั้งคู่ถูกนายแพทย์สุพัฒน์มาจับตัวไปเพราะเข้าใจผิดคิดว่าตัดไม้ในไร่ของตัวเองเมื่อการหาตัวสองสามีภรรยายังไม่พบตำรวจจึงขออนุมัติหมายค้นจากศาลจังหวัดเพชรบุรีเข้าไปเก็บตัวอย่างดินบริเวณนี้เพื่อตรวจเปรียบเทียบกับดินที่ติดอยู่ยางรถยนต์และในรถกระบะซึ่งพบที่บ้านของนายแพทย์สุพัฒน์ย่านนทบุรี พลตำรวจตรีสมเดช ทิตวัฒนสกุลรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีระบุว่านี่จะเป็นหลักฐานในคดีกักขังหน่วงเหนี่ยวทำให้เสียอิสรภาพและลักทรัพย์หรือรับของโจรและอาจจะเป็นหลักฐานเชื่อมโยงไปยังคดีฆ่าคนตายโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อนหากพบศพสองสามีภรรยาในภายหลัง ส่วนการแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าคนตายโดยเจตนาต่อนายแพทย์สุพัฒน์จากกรณีการตรวจ ดี เอ็น เอ นายอีต้าแรงงานพม่านั้นตำรวจระบุว่าอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานและตรวจสำนวนให้ละเอียดก่อนจะขออนุมัติหมายจับจากศาลและแจ้งข้อกล่าวหา ส่วนนายโย่งหรือซองไงเลอดีตแรงงานพม่าในไร่หมอสุพัฒน์ที่อ้างว่าถูกทำร้ายพร้อมนายอีต้าหลังจากพาตำรวจชี้จุดแล้วยังเปิดเผยต่อสื่อมวลชนว่าเขาถูกนายแพทย์สุพัฒน์รับตัวจากอำเภอแม่สอดมาทำงานในไร่เพื่อหวังจะได้เงินเดือนละ สองพัน บาทตามข้อตกลงแต่เมื่อถึงไร่กลับเปลี่ยนข้อตกลงว่าจะรับเงินได้เมื่อทำงานเกินหนึ่งปีครึ่งทำให้ที่ผ่านมาได้เงินเพียงวันละหนึ่งร้อยหรือสองร้อยบาทเท่านั้น พร้อมกันนั้นยังกล่าวเป็นภาษาพม่าถึงเพื่อนแรงงานที่เคยทำงานด้วยกันให้แจ้งความกับตำรวจหากถูกทำร้ายเหมือนกับเขา
ဘာကိုကြောက်စရာမလိုသူတို့အကလုံးမအမခံပြေးတယ်ဆိုပြီးတော့မင်းတို့ဘာဖြစ်ဖြစ်ဘာမကြောက်ပါနဲ့။เพื่อนเพื่อนชาวพม่าทุกคนครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแล้วแต่นะครับถ้าคนไหนที่เจ้า เจ้านายที่ทำอะไรกับผู้คนถ้าไม่ดี ยินดีแจ้งแจ้งเข้ามาที่เจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ยินดีที่จะช่วยผู้ผู้ชาวพม่าเสมอครับ
ตำรวจเปิดเผยอีกว่าอยู่ระหว่างประสานกับสถานทูตพม่าเพื่อสอบปากคำพยานอีกหลายปากและนำตัวขึ้นศาลภายใต้การร่วมดูแลของกรรมาธิการต่างประเทศสภาผู้แทนราษฎรและมีองค์กรเอกชนเรียกร้องเงินชดเชยให้กับแรงงานที่ถูกเอาเปรียบเช่นเดียวกับโครงกระดูกที่พิสูจน์ว่าเป็นนายอีต้าอยู่ระหว่างประสานสถานทูตเพื่อนำกระดูกไปให้ญาติประกอบพิธีทางศาสนา
ก็ ไปตรวจในรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ลักษณะของการยิงที่กระสุนจ่อกันลักษณะเงี้ย
จังหวัดชายแดนภาคใต้ร่วมใจกันรณรงค์ให้ร้านค้าเปิดขายของตามปกติในวันศุกร์หรือวันพรุ่งนี้นะครับ ส่วนผู้บัญชาการทหารบกก็ยอมรับเป็นเรื่องยากที่จะให้คนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ออกมาคัดค้านคำขู่ของผู้ก่อความไม่สงบนะครับ ผู้บัญชาการทหารบกพลอากาศพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพูดถึงสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้หลังจากที่พ่อค้าแม่ค้าไม่กล้าออกมาค้าขายในวันศุกร์ตามคำขู่ของกลุ่มก่อความไม่สงบนะครับโดยเห็นว่าการปลุกขวัญกำลังใจคนในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ต้องทำอย่างต่อเนื่องแต่เป็นเรื่องยากที่จะให้ชาวบ้านออกมารวมตัวคัดค้านการข่มขู่ แต่สำหรับเจ้าหน้าที่ก็ต้องรับผิดชอบทุ่มเทการทำงานเพื่อดูแลประชาชนเพิ่มอีก สองถึงสาม เท่าแต่ไม่เน้นการใช้กำลังในการปราบปรามเพราะว่าจะทำให้สถานการณ์การต่อสู้ยกระดับความรุนแรงมากขึ้น ส่วนวันนี้ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด พันเอกคมกฤษรัตนฉายานำกำลังพลออกพบปะพี่น้องประชาชนในพื้นที่บ้านโต๊ะปาเกะตำบลวังพญาอำเภอรามันเพื่อพูดคุยสร้างความเข้าใจกับผู้นำศาสนาและชาวบ้านพร้อมกับแจกจ่ายเอกสารคำแถลงการของสำนักจุฬาราชมนตรีเรื่องการทำงานในวันศุกร์ไม่ได้ขัดแย้งกับหลักศาสนาโดยในช่วงเช้าก็หยุดไปละหมาดช่วงบ่ายหลังละหมาดเสร็จก็เปิดร้านได้ตามปกติเชื่อว่าถ้าชาวบ้านทุกคนเข้าใจและยินดีที่จะเปิดร้านในวันพรุ่งนี้สถานการณ์ต่างๆก็น่าจะเข้าสู่ภาวะปกติและดีขึ้นตามลำดับ ส่วนที่ปัตตานีหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ตลอดจนกำลังสามฝ่ายนะครับนำเยาวชนจัดกิจกรรมออกเดินรณรงค์เพื่อส่งเสริมกระตุ้นตลอดจนสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ประกอบการร้านค้าได้ออกมาค้าขายและใช้ชีวิตตามปกติในวันศุกร์ที่จะถึงซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้หลังจากวันศุกร์ที่ผ่านมายังพบว่าร้านค้ากว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นยังคงปิดกิจการเพราะว่าหวาดกลัวคำขู่ซึ่งการเดินรณรงค์ได้นำเอกสารชี้แจงของจุฬาราชมนตรีในการสร้างความเข้าใจตามหลักศาสนาอิสลามที่ถูกต้องมาร่วมเดินแจกจ่ายให้กับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดด้วยครับ เมื่อปีที่แล้วกองทุนครอบครัวข่าวสามช่วยผู้ประสบอุทกภัยได้สนับสนุนให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยในภาคใต้จัดทำแผนของชุมชนในการรับมือภัยพิบัติตั้งแต่การเตือนภัยจนถึงแผนอพยพ โดยโครงการได้สนับสนุนเครื่องมือการสื่อสารของภาคประชาชนที่บ้านตะกุกเหนือจังหวัดสุราษฎร์ธานีบ้านกรุงทิง ตำบลท่าศาลานครศรีธรรมราชและก็บ้านหน้าเขาที่ตำบลเขาพนมจังหวัดกระบี่ปัจจุบันนี้มีสมาชิกเครือข่ายรวมกันประมาณสามร้อยคนนะครับปีนี้โครงการได้ขยายขึ้นมาสนับสนุนภาคประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนมีพื้นที่เสี่ยงภัยอยู่หลายแห่งนะครับ ที่บ้านสองแพรกตำบลลำเลียงอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองวันนี้ชาวบ้านซึ่งอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยร่วมกันจัดทำแผนพื้นที่ชุมชน เพื่อกำหนดจุดติดตั้งเสาสัญญาณวิทยุสื่อสารเพื่อนำไปติดตั้งในพื้นที่เสี่ยงภัยห้าจุดในสี่หมู่บ้านของตำบลลำเลียง การฝึกอบรมอาสาสมัครเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติโดยชุมชนในครั้งนี้นั้นมีกำหนดฝึกอบรมร่วมกันระหว่าง เก้าถึงสิบเอ็ด ตุลาคมเมื่อจบการฝึกอบรมชาวบ้านที่นี่ก็จะสามารถช่วยเหลือกันเองได้เมื่อประสบภัยรวมทั้งมีเครื่องมือสื่อสารที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนครอบครัวข่าวสามเพื่อผู้ประสบภัยไว้ใช้งานนะครับ นอกจากที่จังหวัดระนองแล้วกองทุนครอบครัวข่าวสามช่วยผู้ประสบอุทกภัยก็มีแผนจะสนับสนุนโครงการในพื้นที่เสี่ยงภัยที่อำเภอกระปงจังหวัดพังงาที่พะโต๊ะและหลังสวนจังหวัดชุมพรด้วยนะครับ เราพักสักครู่กลับมาช่วงหน้าสกายรีพอร์ตนะครับบินไปพบฝูงวาฬบรูด้าฝูงใหญ่นะครับในอ่าวไทยเห็นชัดเจนครับ ในช่วง สองถึงสาม ปีมานี้คนไทยเริ่มรู้กันแล้วนะครับว่ามีการพบวาฬบรูด้าในอ่าวไทยนะก็ยิ่งน่ายินดีเมื่อ สอง เดือนที่ผ่านมานักวิจัยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งพบวาฬบรูด้า ปรากฏตัวอยู่ที่บริเวณปากอ่าวแม่น้ำเจ้าพระยาห่างจากฝั่งไม่ถึง ห้า กิโลเมตร วันนี้สกายรีพอร์ตได้พบวาฬบรูด้าฝูงใหญ่ที่อ่าวไทยห่างจากฝั่งอำเภอเมืองสมุทรสาครเพียง ห้า กิโลเมตรเท่านั้นติดตามกับคุณฐาปณี เอียดศรีชัยครับ
ทันทีที่เห็นนกนางนวลบินรวมกลุ่มกันเหนือผิวน้ำนักบินสกายรีพอร์ตรีบนำเฮลิคอปเตอร์ไปตรวจสอบจนพบวาฬบรูด้าโผล่ขึ้นมาทักทายเป็นตัวแรกสร้างความดีใจให้กับทีมข่าวสกายรีพอร์ตที่เราสามารถเก็บภาพถ่ายทางอากาศฝูงวาฬบรูด้าในทะเลอ่าวไทย
นี่คือวาฬบรูด้าค่ะที่สกายรีพอร์ตพบวาฬบรูด้าฝูงนี้นะคะ ในทะเลอ่าวไทย อยู่ห่างจากฝั่งที่ตำบลกาหลงอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครเพียงไม่ถึง ห้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ
การตามหาวาฬบรูด้าหากรู้วิธีจะหาไม่ยากเพราะวาฬบรูด้าจะหากินอยู่ในพื้นที่ที่มีปลาชุกชุม อย่างพื้นที่นี้มีปลากระตักเป็นจำนวนมากจึงไม่แปลกที่จะพบวาฬบรูด้าที่นี่เพราะวาฬบรูด้าจะกินปลาตัวเล็กเช่นปลากระตัก โดยพวกมันจะต้อนปลามารวมกันก่อนที่จะกินปลาเหล่านี้จึงทำให้นกพากันมากินปลาที่อยู่บนผิวน้ำได้ง่ายด้วยและลักษณะตัวที่ใหญ่ความยาวไม่ต่ำกว่า สิบห้า เมตรน้ำหนักตั้งแต่ สามสิบถึงสี่สิบ ตันทำให้เรามองเห็นตัวของมันได้อย่างชัดเจน สกายรีพอร์ตพบว่าวาฬบรูด้าฝูงนี้หากินอยู่ตรงข้ามวัดแก้วมงคลตำบลกาหลงอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนับดูแล้วมีไม่ต่ำกว่าสิบตัว เราสอบถามไปยังดร.กาญจนาอดุลยานุโกศลนักวิชาการกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งซึ่งเริ่มศึกษาวาฬบรูด้าในอ่าวไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เชื่อว่าวาฬบรูด้าฝูงนี้เป็นฝูงเดียวกับวาฬที่นักวิจัยได้พบบริเวณปากอ่าวแม่น้ำเจ้าพระยาที่บางขุนเทียนเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งพบและบันทึกข้อมูลภาพระบบ Photo ไอ ดี ได้ สี่สิบ ตัวแล้วและตั้งชื่อให้กับพวกมันตามลักษณะเด่นหรือพื้นที่ที่พบเช่นเจ้าบางแสนเจอครั้งแรกที่ทะเลบางแสนเจ้าเพชรเจ้าท่าจีนและล่าสุดได้ตั้งชื่อเจ้าพัทยาตามชื่อนักกีฬาเหรียญทองพาราลิมปิกคุณพัทยาเทศทอง ช่วงที่ผ่านมานักท่องเที่ยวล่องเรือไปชมวาฬบรูด้ากันจำนวนมาก ซึ่งเรือประมงจะรู้ดีว่าหากพื้นที่ไหนมีวาฬบรูด้าจะต้องดับเครื่องยนต์หรือวิ่งด้วยความเร็วต่ำไม่เข้าใกล้เกินหนึ่งร้อยเมตร กรณีมีลูกต้องห่างถึงสามร้อยเมตร และห้ามให้อาหารหรือลงไปดำน้ำเล่นกับวาฬบรูด้าอย่างเด็ดขาด
การท่องเที่ยวซึ่งบางทีเราอาจจะควบคุมไม่ทั่วถึงหรือผู้ประกอบการบางคน หรือแม้แต่นักท่องเที่ยวเนี่ยอยากเข้าไปใกล้ อยากเข้าไปอยู่นานๆ อยากถ่ายรูปชัดๆ อันนี้อาจจะเป็นการรบกวน โดยบางทีนำสปีดโบ๊ทไปนะคะหรือนำสกูตเตอร์ไป ซึ่งอันนี้ก็คือก็คงต้องขอร้องค่ะว่าให้ให้ช่วยกันระวังแล้วก็ปฏิบัติตามข้อระเบียบหรือข้อแนะนำของทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ความจริงแล้ววาฬบรูด้าหากินในอ่าวไทยมานานกว่าหนึ่งร้อยปีแล้ว โดยมีหลักฐานเป็นโครงกระดูกวาฬบรูด้าที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช ปัจจุบันพบวาฬบรูด้าตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี ไปจนถึงชลบุรี นี่จึงเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ยืนยันว่าทะเลอ่าวไทยยังมีสัตว์ทะเลที่อุดมสมบูรณ์ นาทีสุนทรปั้นถ่ายภาพ ทัพนีเอียศรีชัย สกายรีพอร์ต รายงาน
ศึกโต้อภิปรายรอบรองประธานาธิบดีระหว่างรองประธานาธิบดีโจไบเดนและพอลไรอันผู้ท้าชิงจากรีพับลิกันจะมีขึ้นวันพรุ่งนี้ตามเวลาไทยนะครับเป็นที่จับตามองของหลายคนเพราะว่าหลังจากโอบามานั้นเพลี่ยงพล้ำแพ้รอมนี่ไปในการโต้อภิปรายรอบที่แล้วรองประธานาธิบดีจะเป็นอย่างไรนะครับ การโต้อภิปรายในวันพรุ่งนี้จัดเป็นครั้งประวัติศาสตร์ของสหรัฐที่คู่โต้อภิปรายอายุห่างกันเกือบ ยี่สิบแปด ปีโดยจะมีขึ้น ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นหรือ แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทยพรุ่งนี้นะครับใช้เวลา เก้าสิบ นาทีจัดขึ้นที่ Center College เมืองแดนวิลล์รัฐเคนทักกี้นะครับมีมาธารัตดัส ซึ่งเป็นหัวหน้าข่าวต่างประเทศของสถานีโทรทัศน์ เอ บี ซี เป็นผู้ดำเนินรายการโต้อภิปรายซึ่งประเด็นในการโต้อภิปรายจะมีทั้งนโยบายต่างประเทศและในประเทศแบ่งเป็นเก้าช่วงช่วงละสิบนาทีโดยผู้ดำเนินรายการจะเป็นผู้เลือกประเด็นถามให้เวลาตอบคนละสองนาทีเพื่อแสดงวิสัยทัศน์ ปกติแล้วการโต้อภิปรายรองประธานาธิบดีจะไม่ได้สำคัญเท่ากับประธานาธิบดีนะครับแต่ว่าการโต้อภิปรายของประธานาธิบดีโอบามาที่ผ่านมาทำผลงานไม่ค่อยประทับใจทำให้คะแนนนิยมของมิตต์รอมนีย์ดีขึ้นมานะครับแล้วก็ตีตื้นมีคะแนนนิยมนำโอบามาทำให้การโต้อภิปรายวันพรุ่งนี้เป็นที่จับตาว่าไบเดนจะช่วยแก้เกมให้โอบามาที่เพลี่ยงพล้ำไปก่อนหน้านี้หรือไม่แต่ว่าบรรดาที่ปรึกษาของเดโมแครตดูจะไม่ค่อยกังวลกับการโต้อภิปรายของไบเดนนะครับ โดยสมาชิกวุฒิสภาเท็ดคัพแมนซึ่งทำหน้าที่ให้คำปรึกษาไบเดนในการโต้อภิปรายครั้งนี้บอกว่าความแตกต่างที่สำคัญระหว่างไบเดนกับโอบามาในการเตรียมพร้อมสำหรับการโต้อภิปรายคือไบเดนสนุกสนานกับการเตรียมตัวขณะที่โอบามาไม่สนุกไปด้วยระหว่างการเตรียมตัวอันยาวนานไบเดนยังอารมณ์ดี สภาพก็ดีและรู้ว่าต้องทำอะไรส่วนการเตรียมดีเบตของโอบามาเป็นความน่าเบื่อ นักวิเคราะห์ก็ชี้ว่าไบเดนมีภาษีที่เหนือกว่าเพราะว่าชาวอเมริกันมองว่าเขาเป็นบุคคลที่เข้าถึงและจับต้องได้ ในวันโต้อภิปรายพรุ่งนี้ถ้าไรอันยังมีภาพลักษณ์ที่เป็นนักวิชาการและจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไปก็อาจจะนำปัญหามาให้ตัวเขาเองนะครับเพราะฉะนั้นไรอันก็จำเป็นต้องแสดงให้ชาวอเมริกันเห็นจุดเด่นโดยเฉพาะผลงานของเขา ติดตามประเด็นข่าวอื่นที่เกิดขึ้นรอบวันนี้ครับ เจ้าหน้าที่จับกุมสามผู้ต้องหาชาวจังหวัดเชียงรายพร้อมของกลางยาไอซ์หกสิบสองห่อน้ำหนักประมาณหกสิบสองกิโลกรัมมูลค่าประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาทพร้อมยึดเงินสดของกลางกว่า หนึ่งแสน บาทหลังผู้ต้องหาพยายามมาค้นหาสิ่งของในรถของกลางในคดีเฉี่ยวชนที่สถานีตำรวจประตูน้ำจุฬาลงกรณ์อย่างมีพิรุธเบื้องต้นผู้ต้องหาทั้งสามให้การรับสารภาพ นายสุรศักดิ์เรียงเครือรองอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการศึกษาตรวจสอบเรื่องการทุจริตและเสริมสร้างธรรมาภิบาลวุฒิสภาว่าวิธีการขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐเป็นวิธีการที่ใช้มานานแล้วเป็นการยกระดับราคาข้าวไทยในตลาดโลกขณะนี้ขายไปแล้ว เจ็ดล้านสามแสนสามหมื่น ตันมีการทำสัญญาชัดเจนแต่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดเรื่องราคาและรูปแบบการขายได้เพราะบางประเทศมีกลุ่มต่อต้านไม่ให้ซื้อข้าวจากต่างประเทศอย่างรุนแรงแต่เมื่อเสร็จสิ้นโครงการจะเปิดเผยรายละเอียดทั้งหมดกรมสรรพสามิตแถลงข่าวการจับกุมบุหรี่และสุราหนีภาษีมูลค่าความเสียหายราวห้าล้านบาทโดยผู้กระทำผิดฐานมีบุหรี่และยาสูบหนีภาษีไว้ในครอบครองถูกประมาณการค่าปรับราวหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าล้านบาทคณะกรรมการโนเบลมีมติมอบรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรมประจำปี สองพันสิบสอง ให้แก่โม่เยียนนักเขียนชาวจีนในวันนี้ นับเป็นชาวจีนคนแรกที่ได้รับรางวัลนี้และเป็นนักเขียนคนที่หนึ่งร้อยเก้าที่ได้รับรางวัลในสาขานี้ซึ่งจะได้รับเงินรางวัลราวสามสิบหกล้านบาทโดยคณะกรรมการได้ยกย่องให้เขาเป็นผู้ซึ่งประสานตำนานพื้นบ้านประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมร่วมสมัยเข้าด้วยกันผ่านมุมมองสัจจานิยม เครื่องบินไอพ่นของตุรกีได้บังคับให้เครื่องบินโดยสารของซีเรียลงจอดที่สนามบินในกรุงอังการาเป็นเวลาหลายชั่วโมงเนื่องจากต้องสงสัยว่าจะขนอาวุธไปซีเรียเครื่องบินดังกล่าวเป็น Airbus เอ สามสองศูนย์ เที่ยวบินจากมอสโกไปยังกรุงดามัสกัสพร้อมด้วยผู้โดยสารสามสิบห้าคนซึ่งน้อยกว่าจำนวนของผู้โดยสารเต็มความจุหนึ่งร้อยแปดสิบคนโดยหลังจากตรวจยึดเครื่องมือสื่อสารทางทหารได้แล้วเจ้าหน้าที่ก็อนุญาตให้เครื่องบินลำดังกล่าวบินออกจากสนามบินกรุงอังการาในเช้าวันนี้รัฐมนตรีต่างประเทศตุรกีระบุว่าทางการตุรกีตัดสินใจสกัดเครื่องบินดังกล่าวก็เพราะไม่ต้องการให้มีการขนส่งอาวุธให้กับซีเรียโดยผ่านน่านฟ้าตุรกี ข่าวสามมิติคืนนี้ลากันด้วยเทศกาลวิ่งแกะที่ออสเตรเลียนะครับเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเลียนแบบเทศกาลวิ่งวัวกระทิงของสเปน โดยให้ชาวเมืองและนักท่องเที่ยววิ่งหนีฝูงแกะหลายสิบตัวที่ถูกต้อนให้วิ่งไปตามถนน คืนนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ